เด็กคะพร้อมกันหรือยัง ทุกคนวางสมุดแล้วก็วางดินสอก่อนกา มออามา ลออา โอเคเก่งมากเลยสมกับสระ
เปีย สอเอือเสือ สอเอียเสีย รอเอือเรือ บอไอใบ ลออาลา ใบลา
ช่วยในการเตรียมพร้อมเด็กอะค่ะ ก็คือช่วยในการเตรียมพร้อมในเรื่องของการใช้ชีวิต เขามาอยู่ที่นี่เขาได้รับการศึกษาได้รับ การเรียนรู้ แล้วก็เขาได้มีความเตรียมพร้อม แล้วก็ได้เข้าสู่โรงเรียนของรัฐบาลนะคะ ได้ต่อยอดการเรียนไปสู่โรงเรียนเทศบาลค่ะ เด็กเข้ามีเข้าทุกปีค่ะ เราได้ส่งต่อทุกปี แล้วก็ปัจจุบันจากที่เราได้ส่งตั้งแต่ปี 2559 ถึง 2565 ประมาณ 25 คนค่ะ เด็กกลุ่มนี้ค่ะจะไม่ถูกการใช้แรงงานเด็ก เพราะว่าเราได้ปลูกฝังเขาในเรื่องของการมีสิทธิ์ การไม่ถูกละเมิด การรู้จักสิทธิเด็กต่างๆ เราก็ได้ให้ความรู้เขา แล้วก็เขามีความรู้พอที่จะเอาตัวรอดได้ค่ะ